สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเดอะผา Channel นะคะวันนี้นะครับ ผมก็ไปซื้อขนมมานะครับบูเพื่อนๆดูสิครับเด็ดเปี้ยงเลยนะครับเนี่ย โอ้เจ๋เลยนะ <laughs> แล้วผมก็ไปเจอของดีมา เดี๋ยวเราค่อยมาดูเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะของดีคืออะไรแล้วมันจะแบบเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ เดี๋ยวผมขอไปล้างมือก่อนนะคะท่านผู้ชม อ่ะตอนที่มีโควิดอ่ะผมก็ปั่นจักรยานหน้าบ้านตรงนี้อ่ะแล้วผมก็ซ้อมกอล์ฟอยู่ที่บ้านนี่จะโควิดอ่ะนะ นั่นแหละ เดี๋ยวผมขอไปเปิดก๊อกน้ำก่อน แบบ ทุกคนเวลาออกไปข้างนอกก็อย่าลืม ใส่แมสกันด้วยนะครับ เพราะว่าแบบ ใส่แมสป้องกันโควิดนะครับ นะ อ่ะ โอ้โหบ้านผมแบบ อันนี้ผมก็มาล้างบ้านย่านะเถอะ อ่ะไปปิดก๊อกน้ำก่อนนะคะ ไป มาลุ้นกันท่านผู้ชม ว่าของ มันจะแบบ ของดีคืออะไร มาดูสิ โอ้โห นี่ไงของดี <laughs> ของดี <laughs> ดีมาก น่ากินอ่ะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากอันนี้ก่อนนะครับ นี่ อร่อย มาลองชิมอันนี้ <laughs> กินได้ทั้งตัว อันนี้อร่อยกว่า เพราะว่าอันเนี้ย ไม่ไง ไม่อยากจะบอก โอ้โห คือมันจะเข้ากันเนี่ย แต่ ต้องกินไวๆนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวแม่ด่า แม่ผมแบบ ไม่ชอบผมกินแบบ กรอบๆดูสิ มีปีกด้วย คล้ายๆจิ้งจกเลยเนาะ อันนี้จริงนะคล้ายๆจิ้งจก ไม่น่าพูดเลยกินไม่ลง แล้วเคี้ยวไปด้วย คล้ายๆหน่อยดิ โอ้โหดูดิไส้ทะลัก ไส้ทะลัก ไอ้สีขาวๆแหละไส้ ผมว่าเอาอะ วู้ กินไม้ละ3ตัวก็แล้วกันนะครับ แล้วก็มาสลับไปสลับมา ไม่รู้ว่าจะกินตัวไหน ดูหน้าตามดิ หน้าตา มากินลูกชิ้นเลย วู้ วิผมลืมบอกไปเลยนะครับอันนี้ไอ้ที่ผมบอกว่ามันคล้ายๆจิ้งจกเนี่ยมันคือจิ้งหรีดนะครับ อันนี้ที่ผมบอกว่ามันคล้ายๆหนอนเนี่ยคือดักแด้นะครับ โอ้ตัวหลุด ไว เนี่ยเหมือน ผมว่ามันน่าจะเอาไปทอดนะเพราะมันไม่ไหม้อะ เนาะVery good.
เสียงแบบบุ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 บเหมือนเคี้ยวผักเลย แต่มันยังไม่ใช่ผักมันคือหนังนะครับ แล้ววันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอกินอะไรนะมันชื่อว่าอะไรนะ <laughs> โบเต้ครับ เดี๋ยวผมต้อง ไปซ้อมก๊อปอีกฐานนึงครับเผื่อว่าพ่อจะให้ซ้อมครับวันนี้ครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปของการกิน <laughs> แมลงนะครับคำนี้ครับก็ต้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดให้หมดนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวผมกินต่อแล้วนะครับคุณผู้ชม